มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฝนตกหนักสะสม น้ำท่วมเกือบมิดหลังคานะคะ ปิดทางหลวงสายเอเชียค่ะ เวลา 19:45 นาทีของวันที่ 12 พฤศจิกายน 64 ที่ผ่านมา นายณรงค์หลักกำจรประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรนะคะ เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในจังหวัดชุมพรได้ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อน้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมจนระดับน้ำสูงมากบนทางหลวงหมายเลข 41 นะคะ ถนนสายเอเชียช่วงอำเภอสวี หลักกิโลเมตรที่ 33-35 ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องค่ะ ทำให้รถทุกชนิดนะคะไม่สามารถผ่านไปได้ แต่มีรถยนต์นับร้อยคันเข้าไปติดอยู่บริเวณถนน ไม่สามารถขยับได้ ส่งผลให้การจราจรภาคใต้ขึ้นล่องกทม ไม่สามารถใช้การได้นะคะ นายสมพรปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าชุมพรรักษาการผู้ว่าชุมพร ได้สั่งให้ปิดถนนในช่วงขาขึ้นกทมที่สี่แยกอำเภอหลังสวน และขาล่องใต้ที่สี่แยกปฐมพรอำเภอเมืองชุมพร เพื่อให้ผู้ขับรถหยุดรถที่ 2 จุดนะคะ ซึ่งสามารถหาที่พักแล้วก็อาหารห้องสุขาได้ คาดว่าสถานการณ์จะอยู่จนถึงช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้ จึงขอให้ผู้เดินทางชะลอการเดินทางขึ้นล่องกทมภาคใต้ในคืนนี้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ